ทีน่าหิวข้าวจนมือสั่น เอาทีน่าก่อนดีไหมเอาทีน่าแบบว่าทีน่าแบบว่าเด๋อเด๋ออะไรบ้างสำหรับร้านชาบูร้านแรกนะคะ ทีน่าได้เด๋อด่ากับการอันดับแรกอะไรอะสะดุด คือมันจะมีความ ตรงเก้าอี้อะตรงโต๊ะอะแบบว่ามันจะแบบอัพเนินสูงขึ้นมาหน่อยทีน่า <laughs> สะดุดไปอีกหนึ่ง แล้วก็จากนั้นมีอะไรอีกอะทีน่าทำเนื้อตกมั้งใช่ทีน่าทำเนื้อตก แล้วเล่าได้ไหมอะทีน่าก็หยิบมากินต่อ <laughs> ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดทีน่าหยิบมากินต่อแต่นั้นยังไม่จบอะค่ะ ก็แบบว่าไปตักไอติมกันช่วงสุดท้าย ทีน่าก็ทำไอติมตกอีกแล้ว ทีน่าก็บอกว่าเขาหิวจนเขามือสั่นเลยเธอเขาก็เลย เดือดานิดนึงทีน่าคือแบบอยากลองกินทุกอย่างเลยก็คือแบบว่ามันเป็นแบบไอเนี่ย น่าจะรู้ถ้าพอพูดไปว่ามันจะเป็นแบบหมุนเวียนนะคะทุกคนที่มันจะแบบเป็นสายสะพานมาเรื่อยๆอะแล้วเราก็หยิบเอาใช่ปะน่าก็หยิบน่าก็จะเขาอยากลองอันนั้นอะมิเขาอยากลองอันนั้นคือหนูอยู่ในสุดไงหนูอยู่ติดกับสายพานหนูก็ต้องแบบอ่ะหยิบให้นี่แบบหยิบเนื้อที่หน้าที่ชอบใช่ปะเอาไปเลยอะไรเงี้ยที่หน้าก็แบบ กินมิฟฟี่น่ารักมาก ก็คือทุกคนแบบกินแบบขมักเขม้นอะกินจนเวลาหมดเลยอะเป็นครั้งแรกในชีวิตอะที่หนูเป็นชาบูร้านนั้นแล้วหนูกินจนหมดเวลา